สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับรายการเม้าท์มอยพบกันได้นะครับทุกวันพฤหัสนะครับ
เมา
เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับทางช่องไทยสตาร์ทีวีครับ กับ 4 พิธีกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องแม็ก
ใช่แล้วครับ
น้องโปม พี่แท็กแล้วก็
แล้วก็น้องส้ม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับผม
เฮ้ยไม่ใช่วันนี้เขาออกจะน่ารักเห็นไหมเนี่ย
น่ารักนะครับ
อาจารย์ครับวันนี้มาสอนทำอาหารหรือเปล่า
อ๋อเหมือนอะไรคะ
ทำอาหารค่ะสอนลวกก๋วยเตี๋ยว
ครับ เอาไม่ใช่
บ้าเหรอนี่เขากำลังจะแปลงร่างอยู่อันนี้เป็นตัว
เป็นอะไรอะ
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรคะ
บ้าเหรอก็ต้องมงเอซุปเปอร์วันสีชมพู
ตอนแรก
แมงสาบแมงสาบ
ครับ
เอาล่ะ
บ้าตอนแรกมองนึกว่ากวางมองไปมองมาอุ้ยเหมือนแมงสาบ
กวางแต่ไม่ได้เหลียวหลังเอามีซูม
ตายแล้ว
ได้
มาด้วยซูมเดี๋ยวก็เห็นหัวล้านซะหรอกอ่ะโอเคเป็นไงน้อง
ใช่ครับ
พรุ่งนี้วันอะไรกันคะคุณ
วันแม่ค่ะใช
วันสำคัญของคนไทยอีกวาระหนึ่
ครับ
่
งเนาะพรุ่งนี้เป็นวันแม่มีแม่กันไหมคะ
อ๋อมีครับ
มีครับพี่ต้นส้มมีหรือเปล่า
พี่มีด้วย
พี่เกิดตามขอนไม้เปียกๆหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ฉันโกหกทุกคนมาตลอดว่าฉันมีแม่ใช่ไหม
ครับ จริงๆแล้วมีไหม
มีสินี่
อ๋อ
บ้าเหรอจะไม่ได้โครโมโซมได้แบ่งตัวออกมาเอง
ตายละ นึกว่าเกิดตามกอไผ่
แล้วซื้ออะไรให้แม่น้องโฟม
ซื้อแล้วเมื่อวานนี้ไป
ซื้อยัง ซื้อแล้วใช่ไหมคะ
ซื้อแล้วค่ะใช่เมื่อวานนี้แอบไปซื้อเป็นอะไรนะคะเป็นหมอนนะคะข้างในเป็นแบบว่า
ครับ
อ่า
กลิ่นมะลิของ
อ่
อ๋อ
วันแม่
ดอกมะลินั่น
นึกไม่
า
เองนะครับ
ออก
โอ้โห
แล้วน้องแท็กอะคะ
อย่างผมเหรอครับต้องซื้ออะไรแพงๆหน่อย
อะไร
อะไรพี่
ทองครับทอง
ทอง
ค่ะ
ตอนนี้25,000แล้วน้องทอง
ใช่ช่วงนี้แบบทองแพงมากเลย
ใช่ครับ
20,000 กว่าบาทก็เดี๋ยวกะจะซื้อให้สักประมาณสัก1
อ๋อ
สลึง
โอ้โหค่ะ
หนึ่งสลึง
สู้พี่ส้มไม่ได้พรุ่งนี้พี่ส้มให้เงิน
จริงไหมพี่
หรอคะให้เยอะ
จริงเหรอ
จริงๆตัดสินใจแล้วว่าจะให้หลายร้อยมากเลย
ไหมคะพี่ ตายแล้วนึกว่าจะเป็นมงเป็น
จริงๆแล้ว
ตอนแรกโทรมาปรึกษาแม็ก
หมื่น
ว่า
เนี่ยวันแม่พี่จะให้สักหลักสิบดีไหมอ่ะพี่เปลี่ยนเป็นร้อยกัน
หลักสิบ 10 ล้านละ
นึกว่าทองสัก10 บาท
ไม่ว่าจะเป็นอะไรค่ะถ้าเรามาจากใจแม่รับแล้วก็ปลื้มทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ
อย่าลืมนะคะว่าคนที่รักคุณมากที่สุดในโลกผู้หญิงคนนั้นคือแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ครับผมก็อย่าคิดว่าวันพรุ่งนี้เป็นแค่วันแม่วันเดียว
แล้ว
อ่า
อยากให้ทุกๆวันเนี่ยใน1
ใช่
ปีเนี่ยเป็นวันแม่ทุก
ใช่
ครับ
วันเลยครับ
พรุ่งนี้ให้ชีเป็นหมื่นนะคะแต่วันลืนให้เอาของชีเป็นแสน
ใช่
ให้เท่าไหร่ให้เอาคืนมาเยอะแค่นั้นนะครับน่าล้อเล่นล้อเล่น
ให้ เป็นหมื่นแต่ว่าเอาเป็นแสนเลยเนาะ
ใช่อ่ะเป็นแสน
พี่ต้นส้มเนี่ยคิดว่าสักวันเนี่ยจะเป็นแม่คนไหมครับ
คิดเคยคิดอยู่นะ
อ่า
ครับผมจะหาพ่อที่ไหนครับเนี่ย
มันหาพ่อหาง่ายแต่ตอนฉันแท้งนี่สิ
อ้าว
เช้ามาฉันแท้งแล้ว6 โมงเช้า
แท้งหรือขี้
แทงทุกวัน
ทุกเช้า
อย่าพูดเรื่องขี้สิบ้าเหรอ
ปกติแท้งนะเป็นสีแดงเนี่ยครับแม็กพี่แท้งตลอดเลยอ่ะบางทีก็
แทงสีอะไรคะ
สีอะไรอ่ะ
เหลืองๆบางทีก็เป็นก้อนเป็นน้ำพี่
แล้วลูกดื้อๆนะบางวันกดแล้วไม่ลงเนี่ยโมโหมากเลย
จริงเหรอ
หนูจะอยู่กับแม่
โอ้
เอาล่ะพูดเรื่องอื่นบ้าเหรอบางคนเขาทานขี้กันอยู่แล้วพูดเรื่องข้าวได้ยังไง
พูดถึง ใช่พูด
อ๋อทานข้าวกันอยู่ห้ามพูดเรื่องขี้
ใช่ครับผมพูดถึง
ค่ะ
อุ้ยวันนี้
เรื่อง
ออกกล้องแล้วทำไมฉันสวยนะ
ขับถ่าย พี่วันนี้แต่พี่มาหน้าสดเลยนะ
สดสิวันนี้
ไม่ได้แต่งหน้าเลยใช่ไหม
สดสยองอ่ะ
ฝนตก
นี่ผิวหน้าเลยสนามมอเตอร์คอร์สเนี่ย
อีนี่บ้าเหรอเน่าจะแดงสวยงาม
อ๋อเหรอ แต่สบายนะพี่พูดถึงหน้าฝนเนี่ย
ทำไม
อ่า
ค่ะ
เอาว่าเป็นตุ่มเต็มไปหมดเลยเนี่ยลองน้ำได้ดีเลย
อ่า
เธอมาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ครับ
ครับผม
เธอรู้จักตดไหม
โอ้ยเนี่ยพี่ไม่ได้ตบอยู่แล้วเนี่ย
ตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวน้องสุดที่รักของฉันน้องโจจะพาไปดูว่าถ้าเราตดในที่สาธารณะแล้วคุณคิดยังไงกันไปเลยค่ะ
ครับ
ไปดูพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับน้องโจกันอีกแล้วนะครับกับที่นี่ครับอนุสาวรีย์นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาถามคำถามโดนๆกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับคำถามก็คือถ้าคุณตดในที่สาธารณะคุณจะทำอย่างไรครับเอาละครับได้เวลากันแล้วเราตามมาเลยดีกว่าครับ ชื่ออะไรครับ
แจงค่ะ
ชื่อน้องแจงน้องแจงครับถ้าเกิดว่าน้องแจงเนี่ย เกิดตดในที่สาธารณะขึ้นมา น้องจะมีวิธีทำเนียนยังไงครับ
<laughs> ยังไงดีอ่ะ ก็เดินหนีไปเลย
เดินหนีชิ่งไปเลยครับผมแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีกลิ่นแรงมากแล้วพี่แบบว่าน้องอะไรเนี่ยแล้วน้องจะทำยังไงครับสมมติว่าพี่ยืนอย่างเงี้ยแล้วน้องแอบตดแล้วพี่ก็ อะไรอ่ะพี่ทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วน้องจะมีวิธีจัดการยังไงครับ
ก็ขอโทษ
ขอโทษ
ก็ค่ะไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็เดินยิ้มไปเลยค่ะ
ทำเนียนๆว่างั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันแบบมีกลิ่นแรงมากแล้วก็สมมติว่าน้องแอบตดใช่ไหมแล้วพี่อยู่เงี้ยพี่แบบอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วน้องจะทำเนียนยังไงครับ
ก็มองคนข้างๆแล้วก็ชี้คนข้างหลังค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยเกิดตดในที่สาธารณะน้องจะมีวิธีการทำยังไงครับ
เดินเนียนๆออกไปคนเดียวค่ะ ไม่ทราบค่ะเพราะไม่เคยทำ
ไม่เคย
ทำไมไม่ได้ทำมั้งคะ
ทำเนียนทำเนียนแล้วถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นแรงมาก แล้วคนข้างๆเนี่ยหันมาแล้ว ตดป่ะเนี่ยคือสมมุติว่าเราอยู่กันสองคนถูกไหมแล้วมันมีกลิ่นมาเงี้ยไม่ใช่พี่ก็คุณต้องเป็นน้องอ่ะน้องจะทำไงครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คงทำแบบเอ้ยกินอะไรอะไรอย่างงี้มั้งคะ
ทำเนียนเนียนทำไมเอาไงว่ายังไงก็เนียน จะโทษหนูก็ไม่ใช่หนูไม่ได้ทำนะอะไรอย่างงี้โทษทีนะครับขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ ครับผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อ กวนคางเซี่ยเฉินนะครับเป็นคนจีนครับ
อ๋อครับผมถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเกิดตดในที่สาธารณะ you know ตดรู้ใช่ไหมครับผมจะมีวิธีการทำยังไงครับ
อ๋อก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคือจะทำอะไรครับ
โอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับ ครับ สมมุติว่าพี่เนี่ยตดในที่สาธารณะพี่จะมีวิธีการทำยังไงครับ
เดินหนี
เดินหนีเดินหนีไปเลยทำเนียนเดินหนีไปเลยแล้วสมมติว่าคนข้างๆอย่างเงี้ยสมมติเราอยู่กันสองคนผมได้กลิ่นตดมาแล้วแล้วผมก็มองไปที่พี่แล้วพี่จะทำยังไงครับ
ผมก็มองกลับไปไง
เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาของผมก็ได้หมดลงแล้วนะสำหรับวันนี้เนี่ยความคิดเห็นของคนต่างๆ มากมายเนี่ยเขาก็จะบอกกันว่าให้เราเนียนต่อไปไม่ว่ายังไงก็เนียนต่อไปเรื่อยๆเอาละครับท่านผู้ชมครับงั้นขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมคนดีๆเขาจะมีไหมคะคำถามนี้
อ่า
ไม่มีมีที่รายการนี้รายการเดียวของคุณขา
เห็นโจพูดไหมครับ you know ตด
ค่ะ ยูโนต
คืออันหลังไม่รู้ไงว่าจะใช้อะไร
และอันนั้นนะเขาบอกว่าเขาเป็นคงจริงอ่ะเขายังพูดไม่จบเลยว่าเขาอยู่ดอยอ่างขาง ใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่ก็ไม่ด่ามากั้นหนี
ดอย
โอ้
มากั้นหนีมา
อันนี้
ยังดีเขายังแค่ตดไม่เลยเถิดขี้ก็ดีแล้วค่ะคุณ
ถ้าเป็นพี่ต้นส้มพี่ต้นส้มทำไงคะ
ครับ
ทำไงอะตดไปแล้วว่าเธอฉันก็คงจะโทษของข้างอีนี่มันตดทำไมอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ยถ้าเป็นหนูนี่แบบ
ทำไงอะ
กินอะไรอะใครตดอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็รีบเดินออก
พี่ต้นส้มต้องเถียงก่อนเลย
เนียนเนียนเนียน
เนียนเนียน
ว่าผมไม่ได้ตดผมเลอครับ
เฮ้ยแต่ในเหตุการณ์จริงฉันเคยโดนบนรถไฟฟ้า BTS
ใจเน่านะคะ
อ่าฮะ
มันตดจริงๆแต่มันจับมือใครดมไม่ได้เพราะไม่มีเสียงไงแต่
อ่า
อ่า
กลิ่นค่อยๆทยอยมาจนมันมีเด็กอยู่คนนึงอยู่ข้างๆฉัน
อ่า
มันกำลังจะฟ้องแม่มัน ไม่ใช่ฉันนะมองไปทางอื่นเลยอ๋อจริง
ครับ
โดนใส่รับไล่สอน
จะมีใครเนี่ยจะแบบว่าเป็นคนเปิดเผยไหม
อ่า
อ่ะว่านี่จะตดอ่ะตดมันเป็นจังหวัดตะละตะตันตะตันตะตันตะตะ
แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นประเทศลาวเนี่ยนะคะคุณ
อ่า
ค่ะ
รู้หรือเปล่าถ้าตดเนี่ยถือว่ามีมารยาทนะ
ครับ
อ่าทำไม
แต่ถ้าเลอเนี่ยถือว่าไม่มีมารยาท
อ๋อ
นะครับ
โอ้
อ๋อ
เพราะตดถือว่ายอมเสียมารยาทดีกว่าเสียสุขภาพไงคะแต่
โห อ๋อ
อืม
ถ้าเลอนี่คือกินเยอะเกิน
เหรอ
ครับ
ไม่ดูตัวเอง
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ทำให้ต้องเลอออกมาแต่
ดูมุมมามเนาะเออ
จริงๆแล้วตดเนี่ยทำให้คุณสุขภาพดีนะ
ครับ
ไม่น่าทุกวัน
วันนั้น
แต่ต้องรู้กาลเทศะไม่ใช่เดินไปก็ตดแพทด
นี้นะพี่ต้นส้ม
ปิดบัตร
แพทดแพทดไปเรื่อย
นั่นขี้ดีกว่า
เขาบอกแล้วไงอย่าเลยเถิดขี้แล้วกัน
วันนั้นไปกับเพื่อนครับสองคนไปว่ายน้ำ
ค่ะ
ก็มีกลิ่นตดขึ้นมาในรถแท็กซี่เราก็ถามเพื่อนบอกเปล่าเปล่าไม่ได้
อ่า
เออ
ตดแม็กไม่ได้ตดไงไม่ได้ตดโชเฟอร์เราก็คิดว่า
เออ
อ่าโชเฟอร์
โชเฟอร์ใช่ไหม
เออ
ไปถึงสระว่ายน้ำเปลี่ยนชุดกันโอ้โหมันถอดในกางเกงในขาวมีสะเก็ดอยู่
เออ ว้าย
โอ้โหอันตรายมากเพื่อนคนนี้
อันนั้นเขาเรียกว่ารูทเวลไม่ดีแล้วนะครับคุณ
รู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยตดเนี่ย
ม่านรูดพัง
มันบอกว่าไอ้มันบอกผมนะไอ้ที่ได้กลิ่นอ่ะไม่ได้กลิ่นตดนะกลิ่นสะเก็ด
เข้ามา เออ โอ๊ย
มันคือกลิ่นสะเก็ดแล้ว
ไม่
ตอนนี้ตดเนี่ยเข้าไปในระบบของ
โอ้
4D แล้วหนังภาพยนตร์
โอ๊ย หยุดพูดได้ไหมอ่ะ
วันนั้นไปดูเนี่ยเรื่องล่าสุดเนี่ยมาเนี่ย
ทำไม
กลิ่นตดลอยมา
โอ้โ
เออ
อ่า
ห
คือเป็นระบบ 4D ใหม่รุ่นล่าสุดเลย
เออเออ
อ๋อที่พารากอนใช่ไหม
ใช่ที่พารากอน
อ่าใช่ใช่
แมงวันเนี่ยมาเกาะที่คิ้วเนี่ยเหมือนจริงเลยตบปุ๊บนี่เลือดเต็มมือเลย
อ๋อ เหรอ
งั้นออกแนวลงหนังสกปรกเลย
ไม่ไหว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 
ครับผม
อ่ะ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับร่วมสนุกกับ
ค่ะ
ทางรายการของเรานะครับรายการเม้าท์มอยนะครับตอนนี้มีระบบ SMS แล้ว
อ่า
โอ้ไฮโซโก้หรู
ครับ
ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยส่งนะครับ SMS มานะครับ พูดถึงหัวข้อ
อ่า
โดนใจแบบตะกี้ที่เกี่ยวเรื่องตดเมื่อสักครู่
อ่า
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่หัวข้อที่โดนใจเนี่ยส่งมาบอกเรานะครับที่
ครับ
4838388 ครับผมผู้โชคดีหนึ่งท่านเนี่ยจะได้รับครีมกันแดด
อืม
จากทางฟาเดียเลย
โอ
ฟรีไปเลยใช่ไหม้คะ
ได้ของฟรีเลย
มูลค่า 490 บาทเลยนะครับผม
ครับ
โอ้โห
ก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับ
ช้าอยู่ใหญ่คะส่งมาทักทายกันจะมาชมพิธีกรว่าพิธีกร่สวยก็ได้นะคะคุณ
ใช อาจจะบอกให้น้องแม็กน่ารักมาก
ค่ะ
น้องฟอมเนี่ยสวยมาก
เออ เออ
พี่แทงเนี่ย น่ารักกรุบกริบ
อ่า
พี่ส้มแปลกมาก
พี่ต้นส้มเนี่ยประหลาดมาก ไม่น่าจะเป็นคนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องมาเลวตอนฉันทุกทีเลยวะ
ครับผมก็ส่งมาบอกกันแล้วกันครับผม
ครับ
เดี๋ยวมี VTR อีก VTR หนึ่งนะคะ จะเป็น VTR ลดมากคือจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคุณ
ครับผมโคโยตี้หรือเปล่า
อย่าลืมนะ ไม่ใช่
ยามค่ำคืนหรือเปล่า
เต้นเพลงเกาหูใช่ไหมล่ะ
ครับ
คันหูคัน
คันหูคันหู
การโหครับผม
หูไม่ใช่เกาหู พูดผิดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกับช่วงของชิลเอาท์ค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับกับช่วงชิลเอาท์กับผมนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ท่าเรือวัดไร่ขิงนะครับแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่วันนี้ผมจะพาไปนั้นจะมีบรรยากาศนะครับหรือว่าจะเป็นยังไงนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวตามผมขึ้นเรือไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
นั้นทุกอย่าง ยังไม่เคยจางหายไป แรกที่เราได้พบ จำเสี้ยววินาทีนั้นได้ เป็นภาพที่เธอนั้นยิ้มให้ คงไม่มีวัน ลบเลือนมันคือความหมาย
ครับหลังจากที่เรานะครับได้ล่องเรือนะครับชมบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำมาสักพักแล้วนะครับตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้าตลาดน้ำดอนหวายนั่นเองนะครับบรรยากาศด้านนอกเนี่ยเรียกได้ว่าคึกคักมากเลยนะครับแต่ด้านในตลาดจะคึกคักเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมไปดูด้านในดีกว่าครับ
ว่าต้องเป็นเธอเท่านั้นไม่ใช่ใครที่ไหน
ครับโซนนี้ก็จะเป็นของพวกผักผลไม้นะครับรวมถึง พวก ผลไม้ดองต่างๆนะครับก็บรรยากาศภายในก็คึกคักครับชาวบ้านนะครับรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าก็ออกมาขายของมาจับจ่ายซื้อของกันนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในข้างในนู้นดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Cherry, cherry, boom, boom. Ga, ga. Boy, we've had a real
หลังจากที่เดินมาสักพักนะครับตอนนี้ก็มาสะดุดตากับอีกหนึ่งร้านนะครับนั่นคือร้านตั้งฮาเฮงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามกันดีกว่าว่าร้านนี้เขาขายขนมหรือว่าของฝากอะไรกันบ้างนะครับเพราะผมเห็นโอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับโอ้โหดูจากลักษณะนี่เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าครับ
เป็นเจ้าของร้าน
ครับใน ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ป้าชื่อเอ็มออนหรืออาพรค่ะ
คุณป้าเอ็มออนนะครับขออนุญาตเรียกว่าคุณป้าเอ็มออนนะครับโอ้โหผมเห็นขนมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยอ่ะมีขนมอะไรบ้างครับเนี่ย
ขนมที่นี่มีหลายหลายอย่างนะคะเป็นขนมจีบขนมเปี๊ยะโบราณเจ้าแรกเจ้าเก่า
ขนมเปี๊ยะโบราณเจ้าแรกเจ้าเก่าด้วยนะครับ
ค่ะ
ของตลาดน้ำดอนหวายเลยเรียกได้ว่าใครที่มาเนี่ยอยาก ได้พวกขนมเปี๊ยะนะครับ โบราณต้องแวะมาร้านนี้เลยนะครับ
ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง
โอ้โหชื่อเสียงโด่งดังขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็ผมดู